โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม iAOFKung นะครับผมครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการอัปเดตใหม่เวอร์ชั่น 0.32.2.10h ครับ ก็เวอร์ชันนี้ก็จะมีของมาประมาณนี้แหละ นี่ของมาตามนี้เลย ก็มีมาไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันก็มีวิธีการใช้ของมันอยู่นะ ก็จะมาสอนให้ดูในคลิปนี้เลยก็แล้วกัน ก็เผื่อใครใช้ไม่เป็นนะ ก็โอเคไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างไปเลยครับ โอเคครับ ก็ของที่อัปเดตมาใหม่นะ ก็จะมีนี่บล็อกกำเนิดสิ่งมีชีวิต ก็นี้จะสามารถใช้ได้เฉพาะโหมดสร้างสรรค์อย่างเดียวตอนนะ อยู่นี่ใช้ได้โหมดสร้างสรรค์อย่างเดียวนะตอนนี้ ต่อไปเครื่องสร้างแบบจำลองก็ในโหมดสร้างสรรค์เหมือนเดิม ยังใช้ในโหมดเอาชีวิตรอดไม่ได้ แต่เห็นว่าน่าจะเพิ่มเอามาอยู่นะ ในโหมดเอาชีวิตรอด อันนี้ก็เอาไว้แบบใส่นี่ ใส่เป็นตัวแปร เหมือนกับเครื่อง copy อะ เดี๋ยวนะ เนี่ยเหมือนกับเนี่ยโต๊ะพิมพ์เขียว โต๊ะพิมพ์เขียวก็ต้องใช้นี่ สมุดว่างเปล่าใช่ไหมในการทำ อันนี้ก็จะใช้ถุงดินทรายถุงหนึ่งนี่แหละ อันต่อไปก็จะเป็นนี่ ผู้ล้างไอเทมทางกายภาพ อันนี้ไม่รู้นะว่ามันใช้ไง ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะว่ามันใช้ไง คือจุดขึ้นไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ถ้าใครรู้บอกมาด้วยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองที่ผมว่ามันเพิ่มเข้ามานะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็ของชิ้นแรกก็จะเป็นนี่ วิธีการใช้คือ นี่จำนวนกำเนิดแต่ละครั้งคือการเกิดของแต่ละครั้งอ่ะ เกิดมาพร้อมกันกี่ตัวทีละกี่ตัว เกิดมาพร้อมกันทีละ1ตัวก็ประมาณนั้นแหละ การตรวจสอบจำนวนคือในรัศมีของเครื่องเนี้ยจะให้เกิดมากี่ตัว สิ่งมีชีวิตด้านบนเนี้ยสามารถเลือกได้จะให้เกิดมาจำนวนกี่ตัว สูงสุดก็100ตัว แต่มันก็อาจจะแหลกไปไง ก็ลองไปปรับดูได้ มีคำอธิบายให้อยู่ ขอบเขตที่กำเนิดคือ 10 บล็อก 10 ช่อง หรือว่าจะเอามากกว่านั้นก็ได้ ความสูงของตัวกำเนิดคือมันสามารถเอาตัวบินได้ไง มันจะให้กำเนิดกี่บล็อกก็ไปปรับดูกันได้ ระยะเวลากำเนิดคือจะเกิดทุกๆกี่วินาที นี่สูงสุด 180 หรือ 2 นาที ก็ลองเปิดดูนะ อันนี้มันก็ไม่ คือมันจะเกิดใน ช่วงเวลาของมันด้วยมั้ง คือมันจะไม่เกิดตลอดเวลาเครื่องตัวเนี้ย ลองดูนะ ปรับเช้าดู จุดพลุเช้าไปแล้วมันน่าจะเกิดอยู่มั้ง ก็ลองไปดูกันได้มันเกิดอยู่ มันเกิดอยู่แหละ อันต่อไปก็จะเป็นนี่ เครื่องสร้างแบบจำลอง ก็วิธีการสร้างนะ คือ คลิกเข้าไปแล้วก็ป้อน ชื่อไอเทมลงไปว่าจะเอาชื่ออะไรและคำอธิบายของไอเทมนี้ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้คำอธิบาย แต่ว่าต้องใส่ชื่อ ลองดูนะ จะเอาเป็นบล็อกทองบล็อกเพชร แล้วกัน นะลองดูนะ นี่แล้วก็กดคราฟมาเลยนี่ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่นะแบบจำลอง อันนี้คือแบบจำลองของบล็อกเนี่ย นี่จะตามนี้เลย คือมันจะวางเป็นทิศนั้นทิศเดียวเลยนะ มันจะมีทิศของมัน ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะ และถ้าเกิดแบบว่า ไอเทม แบบจำลองเราหายใช่ไหม เนี่ยหายไปละ เรากดตัวเนี้ยบ้านเนี้ยข้างบนเนี้ย กดตัวบ้าน แล้วก็จะมีแบบจำลองทั้งหมดที่เราเคยทำมา หรือว่าจะลบก็ได้กดจัดการ แล้วก็เลือกแล้วก็ลบได้เลย ก็อันสุดท้ายผู้อันนี้นะ ก็ไม่รู้แล้วมันใช้ไง ถ้าใครรู้ก็ บอกกันได้นะ คอมเมนต์บอกมาได้นะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแหละ รีวิวสั้นๆ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ก็ไงก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่เท่านี้แหละครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ไม่รู้การอัปเดตใหม่หรือวิธีใช้ด้วยนะ ยังไงก็กดติดตามผมด้วยล่ะ ไปแล้วครับ บายครับ